ยอดกระถินสวยๆจ้า เขือม่วงค่ะ ปลาทูย่างพริกย่างหอมแดงนะคะ
엄청 그런다.
พริกหยวกเหลือนิดเดียวค่ะต้นนี้ตอนแรกมันดกมากใช่ไหมคะซอตัดขายไปแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 3-4 ถุงต้นนี้ พริกจินดาค่ะ พริกไส้เดือน
พริกไส้เดือน
อุ้ย เขือม่วงค่ะ สวยมากเลย ต้องเย็บเลย ตัดหมดเลย ทั้งสามอัน อันนี้ด้วย ข้างล่างด้วย 엄청 예뻐. สีสวยเนาะไอ้บนเนาะ
이거 레셋 타이머?
ข้างล่างตรงนี้มีสีเหลืองค่ะ อันนี้เป็นมะเขือขื่น โอป้าดู เห็นไหม สองลูกเลย เอาให้หมด
โอ้ ระวัง ระวัง
อุ้ย
아, 아파.
โดนหนามทิ่ม ตัดเลย ตัด
아, 따가워.
อันให้ซอตัดไหม
오케이.
โอ้ย สิได้กินบ่เนาะนี่ เอา เดี๋ยวโบถือกล้องไว้
괜찮아, 이제 오빠 할게.
อันนี้ก็เฮ
아, 오빠 할게, 오빠.
ไม่เอา
아, 오빠 할게.
ซอยันจะทำ
오빠 할게, 괜찮아.
โอ้ย เลยสิบ่ได้กิน ตัด ตัดยังไง
응, 맞다.
จะสลัด
맞다. <laughs> เจ็บมาก
안 매워.
เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ นิดหน่อยเอง อุ้ย แต่ว่ามันอร่อยมากนะยูโบ ซอยอนชอบกินมะเขือขื่นจ้ะ อร่อยค่ะ ซอยชอบกิน ยอดกระถินสวยๆ จ้า
ยอดกระถิน
ลุกขึ้นละ มะเขือลูกเล็กจ้าซอก็แบ่งไว้กินนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่เหลือเอาใส่ถุงไว้ขายจ้า ถั่วฝักยาวซอก็เก็บได้เกือบ 2 กิโลจ้า แบ่งไว้กินเหมือนกันค่ะ แบ่งไว้กินนิดเดียว แล้วก็ที่เหลือห่อหนังสือพิมพ์ไว้ ซอจะเอาไว้ขายจ้ะ
먼저 먹어봤어. 맛있어.
ซอเคยทำคลิปเกี่ยวกับการทำฮอร์โมนไข่และฮอร์โมนนมสดนะคะทุกคน อันนี้คือซอใช้บ่อยมาก ขวดสุดท้ายแล้วจ้ะ จะหมดแล้วนะคะ ผสมน้ำและรดผักค่ะ ผักตัวไหนขี้เหร่ลองรดดูนะคะ 2 วันรดทีนึงทุกคน ผักมันจะสวยงามมากเลยค่ะ ซอนี่ผักขะแยงซอนะคะ ยังสวยเลยค่ะ อันนี้เป็นผักชีฝรั่งก็สวยค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ ถ้าเราอยากให้มันดกเป็นพุ่มสวย ถ้ามันเกิดดอกขึ้นมา เราไม่ได้คิดว่าจะเอาเมล็ดมันนะคะ เราก็เด็ดดอกทิ้งไปเลยค่ะ แล้วมันจะแตกเป็นพุ่มอย่างงามเลยนะคะ ซื้อมาแต่ร้านให้จ้า 100 กว่าบาท 3 ตัว 150 บาท
뜨거워, 뜨거워.
มากระหวนเห็นมั้
ตัดเอาไปกับพ่อก่อน
เออไปตัดเอา เอาถุงไปใส่ <laughs>
บ้านเฮาเนาะบัดนี้
ฮะ เฮ้ยเอาป้ายฉันใช่ไหม รวย รวย 이리 와. 이리 와, 엄마 보고 싶어. รวย 엄마 보고 싶어요. 이리 와. มา มานี่มา มาใกล้ๆมาเร็วๆ 엄마 보고 싶어. 이리 와. ผักลวกผักสดน่ากินมากเลยค่ะ มียอดมะระลวกนะคะ ผักบุ้งแก้วลวก มะเขือลูกจิ๋วๆค่ะ มีทั้งแบบลายแบบขาวแล้วก็แบบม่วง แตงกวา ถั่วพูเก็บได้แค่นี้ ถั่วพู เพิ่งเกิดค่ะ แล้วก็มียอดกระถิน ใบแมงลัก ถั่วฝักยาวนำมาลวกแล้วหวานมากเลยค่ะ กระเจี๊ยบลวกนะคะ บวบค่ะ แล้วก็ฟักทองลูกเล็กๆนะคะ ปลาทูย่างพริกย่างหอมแดงนะคะ แล้วก็มีกระเทียมเผาค่ะ หอมมากเลย เราก็จะนำมาตำกันนะคะ ใส่ปลาทูลงไปเลยค่ะ ใส่ผงชูรสนิดหน่อย ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อย มะนาวนิดหน่อยค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ นั่นแหละ เรียบร้อยแล้วค่ะ คนๆๆแล้วก็เสร็จเลย โอ้ยแค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะ น้ำปลาแล้วก็กินน้ำมะนาวนะทุกคน หอม โอ้เป็นตาแซ่บ
사람이 어떻게 될지 몰라서 매대번 갖고 있어야 돼, 지금.
หมออะไรไม่เซต้า
음, 맛있다. 음,
맛있다. 밥이 더 이렇게 먹어.
음.
야채도 맛있네.
มะเขือขื่นค่ะ คุยเลยค่ะ น้ำมันค่ะ
이건 뭐야?
แองโซเซ
수세미.
아니야?
โซเซมิ
아, 이거?
ค่ะ
음. 이거 두 번째 엄청 좋은 거야.
โอ้ยอากาเชียแม่กินอากาเชียนายกำจะกิน
어, 고추 매워.
고추 아까 구운 거 있었잖아.
ยอดกระถินค่ะ
응? 고추 구운 거 어디 갔지? 아, 여기 들어갔다.
음.
ยอดกระถินนะคะ แล้วก็รูดใบมันค่ะยอดกระถินแบบนี้นะคะ แล้วก็คุยเลยค่ะ
티슈 좀. 티슈. 없어? 아,
고기는 아무도 안 먹네.
이거 맛있어.
맛있어.
이거야? 밀가루야? 드실만 하세요?
숯불에다 구운 거.
음.
อันนี้เป็นมะเขือไข่เต่าค่ะ
그럼 가지?
네. 아,
맛있어.
계란 가지
아삭아삭 맛있어.
앙.
음, 음.
อร่อยมากมะเขือเล็ก
고추가 너무 매워.
มาจ้าป่ามาจ้ามาจ้าป่า
엄청 매워. 아빠 드실래?
มะเขือไข่เต่าแล้วก็คุย
왜냐면 고추 매운 거 아빠도 매 운데.
ป่นปลาทูแห้งจ้ะ
오크라.
อร่อยนะ
오크라 엄청 맛있어.
เพื่อนยังไม่กินเลยนะอันนี้กระเจี๊ยบเขียวลวกค่ะ
음.
아, 달아.
식감
귀엽다.
먹는 느낌이 엄마 꼭 낫또 먹는 것 같아. 낫또. 그치 아빠?
응.
응, 낫또 먹는 것 같 아.
아, 낫또가 그래?
응.
ผักกระถินค่ะ
아까
ผักกระถิน
응.
ผักกระเชีย
ผั กกระถิน
ผักกระเชียกระถินไอ้กูกอกระถิน
그렇지.
น้ำตาลชั้น
응?
อิ่มจังเลย
อิ่มจังเนอะ
เลย
บายบายครับ
ไปไปครับ อิ่มจังเนอะไป
อิ่มจังเลย
อิ่มแล้วต้อง먹고 임장
อิ่ม
กินแล้ว 먹었어요.
다 먹어. 어.
มะระลวกค่ะ
아이고 잘
ขมๆค่ะมะระหน้าร้อนนะคะจะขมมากเลยค่ะ
진짜 맛있어.
ขมหน้านี้ขมมาก
맛있어.
เนื้อสองข้าวเหนียวค่ะ
아유, 환승 닭도 한 마리 삶아야겠다.
영순이도 보고 싶고.
อันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่เข้ามารับชม
ที่เข้ามารับชม
ชีวิต
ที่เข้ามารับชม
ชีวิต พูดไม่ได้
ที่เข้ามารับ
ที่เข้ามารับชม
รับชม
ชีวิต
ชีวิต
ของพวกเรา
ของพวกเรา
ขอให้ทุกคน
ขอให้ทุกคน
มีความสุข
มีความสุข
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพกงเน่สุขภาพกงเน่
สุขภาพแข็งแรงสุขภาพ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
โอเคจะได้เสริมคำสั่งนี้ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ดูวิดีโอเรานะคะขอบคุณค่ะ